เริ่มต้นจากที่เราเป็นนะครับก็คือปัสสาวะ ไม่สุดปัสสาวะคืนหนึ่งเป็น10ตอนนี้หายแล้ว
หายแล้วครับหาย
โอ้โห
คืนทุกวันนี้ไม่เกินคืนละ2 ครั้งครับอย่างมากแค่2 ครั้งครับ
อันนี้ถือว่า
ทั้งคืน
เป็นปกติแล้วนะครับ
ครับเป็นปกติ
กลับสู่ปกติแล้ว
ไม่รู้นะครับแต่ว่าคือ2 ครั้งเองครับที่ผมตื่นมาปัสสาวะบางครั้งก็ไม่ได้คือนอนยาวอิ่มเลยถึง6
โอ้โห
โมงเช้าเลยครับ
แล้วก็ที่บอกว่าก่อนที่จะกิน VS นะครับคือเราอยู่ในภาวะจำศีลตอนนี้คือไม่จำศีลแล้วใช่ไหมครับ
ครับตอนนี้ไม่ คือตอนนี้ไม่ได้จำศีลแล้วมันเหมือน18อีกครั้งหนึ่งนะครับเหมือนตอนที่ผม
โอ้โห นะครับต้องให้พี่เสกโลโซมาร้องเพลงนะครับย้อนกลับมาเป็น18อีกครั้ง
ครับ เรื่องอาการของผมครั้งแรกปัญหาของผมครั้งแรกนะครับผมเนี่ยกลางคืน ตื่นนอนเนี่ย ผมเข้าห้องน้ำบ่อยมากบ่อยไม่ต่ำกว่า7 ครั้งหรือ10 ครั้งผมเคยนับนะครับแต่ครั้งแรกผมก็นึกว่าผม ดื่มแอลกอฮอล์หรือเปล่ากินเบียร์หรือเปล่าทำไมผมถึงต้อง เข้าห้องน้ำบ่อย แต่มันไม่ใช่ครับผม วันไหนผมไม่ได้ดื่มเบียร์ผมก็ยังเข้าห้องน้ำอยู่นั่นแหละผมก็ยังสงสัยตัวเองมากว่าผมเป็นอะไรถึง ผมเป็นเบาหวานหรือเปล่าอะไรก็แต่ผมก็ไม่ได้บอกภรรยาแล้วว่า มันเป็นเพราะอะไรภรรยาก็ไม่ถามเพราะว่าเราก็ พูดง่ายๆก็ไม่ค่อยแทบจะไม่มีอะไรกันแล้วนะครับเพราะว่า มันหมดแล้วครับมันจำศีลแล้วครับผม กลางคืนผมฉี่บ่อย ฉี่บ่อยแล้วฉี่ไม่สุด ฉี่ก็ ไม่หมดนะครับไม่หมดแต่ก็ยืนฉี่นี่นานมากไม่ต่ำกว่า3 นาทีหรือ5 นาที คือ ฉี่กระปิดกระปอยครับ แล้วก็นอนกำลังจะหลับอีกนิดนึงก็มาฉี่แล้วเป็นอย่างนี้มาเป็นปีครับ ส่วนอาการนกเขาไม่ขันเนี่ยก็นานแล้วครับนานแล้วไม่เหมือนตอนเป็นวัยรุ่นแล้วครับพอฉี่ไม่ออกฉี่ติดขัดแล้วก็ฉี่ไม่สุดนี่ผมเป็น มันบอกไม่ถูกครับเป็นยังไงคือมันไม่โล่งครับมันไม่โล่งมันไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวอะไรอย่างนี้นะครับ ตั้งแต่ผมฟังคุณหมอพูดคุณหมอเล่ามาอาการที่คุณหมอพูดนะเอ๊ะทำไมมันเหมือนผมจังเลยมันคล้ายกับผมที่อาการที่ผมเป็นนะครับ พอ คุณหมอเล่าเรื่องเหตุการณ์ต่างๆว่าอาการเป็นนี้คืออาการของอาการเริ่มแรกของการที่จะเป็นต่อมลูกหมากโตอะไรเงี้ยผมก็ โอ้มันใช่แน่เลยมันเราแน่เลยที่เป็นอย่างนี้ พอคุณหมอบรรยายจบเสร็จปุ๊บ ผมจับโทรศัพท์มา สั่งคุณหมอทันทีเลยครับสั่งทันทีเลยตอนนั้นโปรโมชั่นครั้งแรกก็สั่งเลย พอสั่งมาเสร็จปุ๊บเนี่ยทางบริษัทนี้ส่งมาเร็วมากเลยนะครับวันที่5ตอนเย็นผมได้รับของผมแกะกินเลยครับเนี่ยผมแกะตัวนี้ครับกินเลย VS นี่ครับแล้วก็ผมกินควบคู่กับ BS นะครับตัวนี้ คือผมแกะกิน2 เม็ด VS อ่ะ verystrong ใน2 เม็ดแล้วก็ BS ใน2 เม็ดก็เช้า2เย็น2ครับ กินผ่านไปได้ 5 วันครับ แต่5 วันนี่ผมรู้สึกว่าอาการผมที่ มันเริ่มตอบโจทย์ครับ คือมัน เริ่มดีขึ้นเห็นชัดเจนนะผลมันเริ่มดีขึ้นครับ
ฉี่
มันเปลี่ยนแปลงเลยครับ เพราะว่า เวลานอนเนี่ย ผมก็จะฉี่ประมาณ ไม่เกิน2 ครั้งหลังจาก5 วันนะครับ2 ครั้ง3 ครั้ง ทุกวันนี้ผมคืนหนึ่งผมฉี่แค่ครั้งเดียวครับ ทั้งคืนนะครับ ปกตินี่10 ครั้ง กลางวันนี่ไม่ต้องพูดไม่นับเลยครับ ผมขับรถไปส่งภรรยาที่นู่นที่นี่นี่ ก็ผมก็จะแวะเข้าห้องน้ำบ่อยๆ และหลังจากกินมาได้5 วันนี่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงจริงๆครับ มันยอมรับว่าอาหารที่คุณหมอผลิตมานี่สุดยอดมากๆเลยครับ ส่วนนกเขาผมนะครับ ผมก็ว่ามันจำศีลแล้วนะครับ แต่หลังจากผมที่กินตัวนี้ไปพูดแบบไม่อายเลยครับ แตะเนื้อต้องตัวไม่ได้เลยครับ ถ้าแตะเนื้อต้องตัวพวกผมสู้ทันทีเลย คือผมดีใจมากเลย ผมที่ได้กลับมาเป็นเหมือน18อีกครั้งครับ จากผม50แล้วผมก็เอ๊ะเหมือนเราอายุ18 19อีกครั้งหนึ่งผมโคตรดีใจเลยครับ ดีใจบอกไม่ถูก <laughs> แล้วก็ตัวนี้ผ่านไป1 ขวดเนี่ย อาการผมปกติ ฉี่ปกติไม่ปวดแล้วก็ในกระเพาะ ฉี่ผมเนี่ยโล่งพอฉี่สุดปุ๊บมันรู้สึกว่าโล่งมาก ไม่มีอาการที่หงุดหงิด ไม่มีอาการที่อ่อนเพลีย แต่ก่อนนี่คือ นอนไม่หลับนอนไม่อิ่ม มันเพลียแล้วก็ไม่อยากทำการบ้านเลยครับการบ้านนี่ไม่ต้องพูดถึงไม่อยากทำแล้วก็ผมร้อนหงุดหงิด แต่หลังจากผมใช้ผลิตภัณฑ์VS ครับ verystrong ตัวนี้ไปนะครับ ผมเลยถูกใจตัวนี้เลยครับก็เหมือนผม ได้กลับมาเป็น18อีกครั้งผม